กองกำลังว้าแดงออกหนังสือแถลงการณ์ยันไม่มีความตึงเครียดกับไทย ย้ำแสวงหาสันติภาพอย่างไม่หยุดยั้ง กองกำลังว้าแดง หรือ UWSA ออกหนังสือข่าวจำนวน 3 ฉบับ เผยแพร่เป็นภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ แถลงการณ์มีใจความว่าความตึงเครียดระหว่างไทยกับว้าแดงที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ สื่อมวลชนบางส่วนออกมากล่าวอย่างไร้ความรับผิดชอบ และซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ากองทัพไทยจะโจมตีรัฐว้านั้นเป็นเพียงข่าวลือ และก่อให้เกิดความขัดแย้งเท่านั้น ยังระบุอีกว่ารัฐว้าไม่เคยบอกว่าจะเป็นศัตรูหรือจะไปทำสงครามกับกองทัพไทย โดยสื่อมวลชนบางแห่งประดิษฐ์คำกล่าวอ้างที่เป็นเท็จเหล่านี้อย่างมุ่งร้ายด้วยเจตนาแอบแฝง โดยกล่าวว่าโลกจะไม่วุ่นวาย สันติภาพจะเป็นกระแสทั่วโลกของทุกวันนี้ และรัฐว้าแสวงหาสันติภาพอย่างไม่หยุดยั้ง รัฐว้าประณามกลุ่มข่าวลือที่จงใจสร้างปัญหาและพยายามก่อให้เกิดสงคราม หวังว่าชาวเน็ตส่วนใหญ่จะจับตาดูและไม่เชื่อหรือเผยแพร่ข่าวลือ หากตั้งคำถามว่าการที่ว้ารีบออกมาแถลงการไทยก็ยังคงไม่ถอนกำลังออกไปนั้น หากครบเส้นตายวันที่ 18 ธันวาคมนี้ ว้าแดงจะรบกับไทยหรือไม่ ต้องไล่ขับว้าแดงออกจากเขตประเทศไทย และต้องปักปันเขตแดนกับพม่าหรือไม่ คาดว่าหากครบกำหนดแต่ว้าแดงไม่ยอมถอนกำลัง อาจไม่ถึงขั้นเปิดสงครามกัน แต่ไทยเราอาจจะมีการยิงเตือนเข้าไปก่อน เพราะกองทัพไทยมีกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่มีความเหนือชั้นมากกว่าในทุกด้าน ไทยมีเครื่องบินรบขับไล่ว้าแดงไม่มี ไทยมีรถถังยานเกราะ แต่ว้าแดงมีจรวดต่อต้านรถถังประทับบ่า และมีปืนต่อสู้อากาศยาน มีโดรนคามิคาเซ่ และมียานเกราะอยู่บางส่วน และที่สำคัญมีทหารที่เชี่ยวชาญพื้นที่ในป่า และการที่ว้าแดงมีจีนหนุนหลังอยู่ และได้รับอาวุธจากจีนมาเกือบ 100% ทำให้ว้าอาจคิดว่าตัวเองแน่พอ และตอบโต้กลับมาก็เป็นได้ ถ้าไทยยิงเตือนเข้าไป และถ้าหากว้ายิงตอบโต้กลับมาแล้วล่ะก็ สงครามอาจต้องเกิดขึ้นจริงๆ และฐานว้าฐานนั้นคงต้องจบสิ้นแน่นอน แต่หากมองตามหลักเหตุผลว้าแดงอาจไม่คิดเช่นนั้นว้าจะตัดสินใจรบหรือไม่รบ คำตอบแบบชาวบ้านก็ต้องพูดว่าว้าไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องรบกับไทยว้าอยู่เขตพม่าปลอดภัยกว่าล้ำเข้ามาดินแดนไทยว้าอยู่ลึกเข้าไปในดินแดนพม่ามากเท่าไหร่ ยิ่งปลอดภัยในการค้ายาเสพติดของพวกเขามากเท่านั้น เนื่องจากรัฐบาลพม่าไม่มีอิทธิพลมาถึงจุดชายแดน และโดยธรรมชาติของรัฐบาลพม่ามองไม่เห็นโรงงานยาเสพติดแถบนั้นมาตั้งแต่ยุคขุนสายยังมีชีวิตอยู่ คาราวานการขนส่งยาเสพติดของว้านั้น มีการปะทะกับชุดปราบปรามยาเสพติดของไทย ในเขตพื้นที่ชายแดนไทยพม่าอยู่บ่อยครั้ง เมื่อเป็นเช่นนี้จะมีเหตุผลอะไรที่ว้าจะลุกล้ำเข้าแดนไทยให้ล่อแหลมมากขึ้น ในเมื่อฝ่ายไทยเข้าไปทำลายโรงงานยาเสพติดในดินแดนพม่าไม่ได้ว้าก็อยู่ตรงที่ทหารกองทัพเมืองไทยเคยอยู่ จะไม่สบายใจมากกว่าหรือ นายทหารชั้นผู้ใหญ่ของว้าแดงเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็คาดว่าน่าจะเข้ามารักษาในประเทศไทยโดยเชื่อกันว่านายทหารชั้นผู้ใหญ่ของว้าแดงอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจึงนึกไม่ออกว่าว้าจะขยายอิทธิพลเพื่อล้ำแดนข้ามเขตไทยให้ผิดใจกันไปทำไมเป็นไปได้ไหมว่าฝ่ายต่อต้านรัฐบาลพม่าที่ยึดอำนาจมาอย่างนายมินอ่องหลายยุให้ไทยรบกับว้าและผ่านไปถึงรัฐบาลทหารพม่าเพราะว้ากับพม่าเกื้อกูลพึ่งพากันมาตลอดเนื่องจากว้าเป็นอดีตพรรคคอมมิวนิสต์พม่าซึ่งเป็นพันธมิตรกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนเชื่อว่า 90% ของอาวุธและสิ่งอุปโภคบริโภคต่างๆในเขตอิทธิพลของว้านั้นมาจากประเทศจีนทั้งนั้นกองทัพว้าหรือ UWSA ถือว่ามีความแข็งแกร่งที่สุดในบรรดากองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆกองกำลังว้าแดงมีทหารประจำการมากกว่า 35,000 นายมีรถหุ้มเกราะมีปืนต่อสู้อากาศยานมีโดรนคามิคาเซ่มีขีปนาวุธที่เชื่อกันว่าได้รับมาจากประเทศจีนกระแสให้เจรจาเพื่อปักปันเขตแดนนั้นโดยไม่รู้ว่าคู่เจรจากับรัฐบาลไทยจะเป็นใครกันแน่เนื่องจากรัฐบาลกลางพม่าไม่มีอิทธิพลมาถึงชายแดนพื้นที่ชายแดนฝั่งพม่านั้นก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆหากรัฐบาลไทยไปเจรจากับว้ากลุ่มว้าแดงอาจจะโยนไปให้พูดกับรัฐบาลพม่าส่วนรัฐบาลกลางพม่าก็คงบ่ายเบี่ยงว่าไม่มีเวลาเพราะในขณะนี้รัฐบาลพม่าก็วนอยู่กับเรื่องเตรียมการเลือกตั้งและคงต้องรอให้รัฐบาลจากการเลือกตั้งเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะพิจารณาอย่างไรและจะเจรจาร่วมมือการปราบปรามยาเสพติดอย่างไรสำหรับเรื่องการปักปันเขตแดนนั้นคงยังทำไม่ได้ในเวลาหลายสิบปีต่อจากนี้ ในช่วงนานาสาระ Anduril Lattice Counter Drone System เทคโนโลยีทางการทหารที่ใช้โดรนในการทำลายโดรนจะน่าสนใจอย่างไรนั้นติดตามรับชมต่อเลยครับ นี่คือเทคโนโลยีทางการทหารที่มีชื่อว่า Anvil M พัฒนาโดยบริษัท Anduril Industry บริษัทเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศจากสหรัฐอเมริกาโดยโดรนดังกล่าวนี้จะสามารถค้นหาโดรนเป้าหมายที่ถูกกำหนดเป็นภัยคุกคามและพุ่งเข้าใส่พวกมันด้วยความเร็วสูงถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหากไม่ประสบความสำเร็จในครั้งแรกมันก็จะยังคงวนกลับไป และติดตามเป้าหมาย จนกว่าจะทำงานเสร็จ ระบบสามารถนำทางได้อัตโนมัติด้วยระบบ GPS เพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามจากโดรนที่ต้องสงสัย และสามารถให้ข้อมูลทางกายภาพ เพื่อให้มนุษย์สามารถระบุตัวตนได้อย่างชัดเจน มีการรวมเซ็นเซอร์ที่ขอบเรดาร์และมี computer vision multispectrum ประสานกันโดยใช้คอมพิวเตอร์ onboard เพื่อให้คำแนะนำแบบเรียลไทม์สามารถตอบสนองภัยคุกคามได้แบบเรียลไทม์สำหรับการสกัดกั้นแบบพุ่งชน Anvil M สามารถติดตั้งอาวุธที่มีแรงระเบิดสูงไปด้วย และมีโมดูลในการควบคุมการยิง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพต่อการต่อต้านภัยคุกคาม จากวัตถุบินที่บินเร็วกว่า เมื่อระบบได้รับการอนุมัติแล้ว จะพุ่งเข้าไปที่ภัยคุกคามโดยตรง โดยสร้างความเสียหายต่อโครงสร้าง และระบบทำการบินของภัยคุกคามนั้น สามารถพุ่งชนได้ ทั้งในแนวตั้ง แนวราบ หรือแนวดิ่งจากด้านบนก็ได้ แบตเตอรี่และมอเตอร์ได้รับการปรับให้เหมาะสมสำหรับเที่ยวบินระยะสั้น เพื่อการปฏิบัติงานที่เร็วที่สุด น้ำหนัก 115 กิโลกรัม ติดตั้งไฟส่องสว่าง เพื่อให้สามารถทำงานได้ ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน และในสภาพวิสัยทัศน์ต่ำ ให้ความทนทาน ระยะการทำงานหลายสิบกิโลเมตร แม้ในสภาพแวดล้อมต่างๆ และในพื้นที่ที่มีการโต้แย้งต่างๆ และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ทุกท่านโปรดฟังไว้ดี ถึงแม้เราจะไม่มีนารีหรือสตรีอยู่ที่นี่ แต่อันบุรุษใจแกร่งดังหินผา ยังต้องตายเพราะเรียวขาแห่งสตรี หากเกิดเป็นชายชาตรีอย่าได้เสียทีแม้นารีจะพีกาย ส่วนตัวข้านั้นเกลียดนารีที่ทำให้น้ำตาต้องหลั่งไหล แต่เกลียดความหวั่นไหวที่มีต่อชายชาตรี